ใส่เวลาเนาะ
มันบวมแห้งค่ะ
เวลา
เตะน้ำฮ้อนเด้อ
มาจับมือกัน
จ้าเจ้าพอเป็นยังอยู่
อย่าเพิ่ง มาทางนี้ดีกว่า
กระสันเพิ่นสิว่าบ่ฉีด
กินยาแล้ว
สามเข็มก็เศร้า
กินยาแล้วบัด
กินแล้ว
กินง่ายแท้
กอกเอา
บ่แต่เก่าคือได้เอิ้น
เออ
หาป้าไปเอาให้กิน
บัดนี้ไปจะไปกลับไปหาอีแม่อีป้าอีแม่มีท่านเมื่อคืน ตอนลุกขึ้นกินยา เออ กิน
บ่มีหลอดหน่อยให้
โอ้ยหลอดน้อยอยู่เฮียนหลายคัก
หลอดนม
หลอดนมได้บ่
มันกระดูก
ได้ได้
แล้วก็ใส่หลอดนม
อืม
อันนั้น
โอ้
อีหลาหลอดเขามาง่ายได้ออีหลามาเด้อ
พ่อ
ยัง
มาไปจับมือกันแต่งูก้มด้วยกัน
เออ ไปจับกับพิมพ์
พ่อ
จับกับแม่
ด้วยกันนะ
นี่นั่นพวกหัวย้อนหนีกล่อง
ลุกขึ้น
พวกหัวย้อนหนีกล่อง
เตาเนาะ
เอาละ Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เป่า
เต้นใส่ได้ไหม
เย่พี่มือแรกมือแรกยังเป่าเด้อ
เรื่องยังมาเป่าเค้กพิมพ์
เค้กใหญ่พิมพ์
เฮ้ยเสียงที่แหบแท้
หน่อยเป่าให้มันหมดหน่อย
นั่นละยังเป่ากับใหญ่
มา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 เป่า
เพียงเลย
เออเพียงเลย
มาเป่าดากกูดิไว้
มา มากลับมาหายาแล้วเลย
เอาเป่า
อืม
เลยนอนลงรถ
บ่ได้นอนลงรถมาเลยพอบอกให้ฟัง
มันบ่คิดว่าสิเป็นปานนี้บ่บอกมันย่านมันคิดมันบ่ฮ้อนบ่น้ำ
ถ้ามึงอยู่สอดแกงกันได้นี่
เป็นหยัง
เล่น
มันไข่ มันไข่
ซองหาเลย
กับยายเวทกับ
ไปเมืองดูเตานั่นเตา
ไอ้แบน
มันไข่มันเพิ่งฟื้นเนี่ย
เนี่ยดากเตากันนะไว้ไว้เตาบ่
มันอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เนี่ยดากเตานั่น
เนี่ยดากเต้านั่นนั่น
เนี่ยดากเตาดู
ยาไปหาหมอมาแล้วพี่น้อง
ใหญ่ไหม
นี่ยานี่ก็จะ
หูหูโรคแล้ว
รู้แล้วไตบวมพี่น้อง
ไตบวมไตบวม ท่อไตอักเสบ เอ้ยบวมอ่ะเออตัน
ทอมันมาตันไตมันตันนะ
อืมแล้วก็ไตบวม
ไตบวม
เพิ่นก็เลยมันก็เลยจุกเสียบ ยาฉีดยาพร้อม
ฉีดยาน้
เศร้าเรียบร้อยครับผม
อย่าไปกินยาแนวอื่นเด้อบัน
อย่าไปคมมันเด้อปล่อยเลยเดี๋ยวมันก็ค่อยลดลง
ำมันสิคอยลดลงไปคมมันมันสิบวมขึ้น
แผ่น
พันเออ
ขั้นกับเกา
เอ้ยนี่นี่
ตาน้ำห้อนก็บ่ได้ให้หมู่แล้ว
เพราะว่ามันบวมเด้ ห้ามบีบห้ามหยัง
ไอ้ซื้อปลาสลิดนี่แหละ
ปลาสลิดอยู่ไส
อยู่ตลาดพุ่นแล้ว ตลาดเช้าพุ่นแล้ว
ที่แพ่มันซื้ออยู่ไสอยู่
พู
โอ้ยอันนั้นเขาไปเอาอยู่ทวัด
น
อยู่สีนี่
มันอยู่เสเพราะว่าอยู่พุ่นเพิ่นนั่นนั่น
เพิ่นหยุด
หยุดแล้ว
ไก่แม่กินบ่ได้
เออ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 กินได้อยู่บ่แม่นว่ากินบ่ได้
มันกินแล้วมันเจ็บ
มันบ่เป็นหยังมันบ่เจ้าบ่ได้เป็นอันนี้
เอาเมื่อคืนคือว่าสิกินตำบักหุ่งอยู่
ถ้าสั่นปลาแดกก็กินบ่ได้เด้
แล้วอ้อกับที่นู่โทรมา อันเขากำลังกินข้าวกับตำบักหุ่งโอ้ยแม่อยากอยู่นี่เขาก็สิปันตำให้แม่กินอยู่ดอก
เมื่อคืน
จังไดจังว่าอยากตำบักหุ่ง แต่ว่าไข่เนี่ยแต่ว่ากินข้าวถ้าบ่กินข้าวกันนั่น
โอ้นี่คือบ่ปากบ่ตีก่อน
ข่อยปวดไข้ข่อยปวดหัวก็ยังวะข่อยบ่อยากไปใกล้เราข่อยไข้หวัดขึ้นหัวข่อย
มึงเบิ่งเมียมึงเนี่ยมึงเบิ่งเมียมึงเนี่ย
ปวดเบิดคืนทั้งเบิ่งอีนี่
เพิ่นไหนนอนเมื่อคืนนี่
ข่อยออกไป
มามาลูกมาตี 3บีกันมาน้ำเล็กน้อย
ข่อยออกไปข่อยว่าแต่ข่อยที่ได้นอนข่อยก็บ่ได้นอนอีนั่นไข้เบิดคืนนี่เจ้าอะ
เล็กน้อยเป็นหลาย
มึงกับทายเอาเมียมึงแน่นี่หน้าบ่บอกบุญ
นี่
คอยโยกอย่าโยกเนี่ยไม่จับมันได้เลยไม่ลูก
ไปเอ็กซเรย์มา
ใบซื้อเพิ่น
ไปอุลตราซาวด์มา
จะซ่า
ไตมันบวมพี่น้อง เบิ่งบ่ออกดอก นี่ล่ะ
กระเพาะปัสสาวะปกติ ตับอ่อนปกติ
ลูกเฮ็ดที่ดีลูก
อันเอียงนี่มดลูกและรังไข่ปกติ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เพิ่นเมืองเบิด
นี่
นี่ใบของเพิ่นพิษแต่ว่าไตแล้วบวมแค่นั้น
นี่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 
เอากับพาไปทุกคนทางล่ะ
แม่นแต่ว่ามันเฮาหูแล้วว่าเป็นหยัง
ครับผมพอเพิ่นเศร้าเรียบร้อย
ตับกับปกติ
ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยเออ
อืมนี่ไต
สิแล่นหาหมอนั่นหมอนี่เนาะ
นี่ไต
ส่วนสิได้นั่น
ถุงน้ำดีปกติ
รักษาทั่วไปก่อนไปโรง
อืมนอนเมืองอาการก่อนเนาะ อันนี้ที่มันสะดวกสบายเฮารวดเร็วทันใจลูก
มีแต่อันเดียวนั่นล่ะมีแต่ไตนั่นล่ะ
อันนั้น เฮามองได้ดีเฮาพาไปหมดแหละพี่น้อง
พาไปเบิดมันท่านใจดี แต่ว่าน้องสาวผู้มันมานั่นมื้อเช้านี่มันก็เลยว่าดีแล้วที่ไปนู่นมันว่า
อืม
มันบอก ยายปัดปัดก็ไม่ให้ไปเลยโรงพยาบาลมันว่า ไปหาคลินิกโดยเฉพาะเลยอาจารย์โรงพยาบาลน่ะ มันว่าปะเทียเขานอน นอนมันซะล่าซ่านอกจากว่าเฮาใจเย็นพ่อจังสิไปได้ มันพายายมันไป
ก็ฮู้แล้ว หมอเบิ่ง หมอตรวจเรียบร้อย เฮารู้
แต่กี้หนักใจอยู่พี่น้อง
ครับผม อ่ะ รู้สาเหตุแล้ว เดี๋ยวก็สิช่วงสิเซาดอก
มันก็สิค่อยยุบลง ยุบลง มันก็ใช้เวลาแน่
ครับ แม่นเนาะ
เพราะว่านัดอีกเทื่อกับวันที่ 5
เดี๋ยวเพิ่นนัดไปเบิ่งว่ามัน
ไปเบิ่งอีก
ยุบลงบ่ ครับ เพราะว่ามันเกิดอาการบวม ไตบวมครับ ก็กินยาตามเพิ่นสั่ง
เพิ่นสั่ง
โอเค
เพิ่นก็ให้มาสี่ตัว
ครับ
ยาลดบวม ยาแก้ปวด ยาลดบวมนำ สี่ตัว
กินยาเพิ่นนี่ล่ะ ฮะ
มันบวมหลาย
มันบวมหลายแม่ เทิงยายบ่ขี้พร้อม บัดนี้มาขี้มื้อวานนี่
ใครอยู่ขี้ออกมื้อวาน
มันยังเบาโต
มันน่ะ เพื่อเฮาสิได้ไปหาเพิ่นเนาะ มันก็บวมหลาย
หลายมื้อหลายเว็นเนาะ
เฮาบ่ฮู้ เฮาหัวแต่ฮู้
เฮาก็ฮู้ เฮาก็มีแต่ว่าเอ็น ว่ากระดูก ว่ามดลูก ไปจังซั่น
ว่า
บางคนก็ว่านิ่ว เอ้ย บ่แม่น อิหยังก็ล่ะ
อิหยังก็
ไส้ติ่ง
ไส้ติ่งไปจั่งซั่นบัดนี้ โอ้ย
เฮาก็ตกใจ
ก็เลยไปให้หมอเพิ่นเบิ่ง
ว่ากระดูกลาวมันมาเกี่ยวกับเอ็น มันผันไปเบิ่งแล้ว มันผันบ่มีอิหยัง
ให้หมอดูแล้ว
ปกติเบิด ผิดตั้งแต่ไตบวม
หมอดูวินิจฉัยแล้ว
ตับอ่อนดีหมดทุกอย่าง
ตับไตไส้พุง
ตับไตไส้พุงดีเบิด
มีแต่ไตบวมซื่อๆ
แต่ไตบวมซื่อๆ ท่อปัสสาวะก็ดี ปกติ
โอเคพี่น้อง ไปกินยาตามหมอสั่ง
แม่น
พุ้นละ เพิ่นนัดอีกเทื่อวันศุกร์ วันที่ 5
5 โมงแลงเท่าเก่า
ครับ
อันนี้กินก่อนเวลาคือจังได๋นะ